ขอบข้างจั่งใดคือขอบเหล็กคือขอบบ่บ่
สวัสดีนะคะ มาถึงแล้วจ้า มาถึงบ้านแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ นี่อัปเดตบ้านของเจ๊นะคะ แม่แม่จ้า สร้างเห็ดยังบ่ทันได้แล้วนะคะ ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่เหลือท่อนะคะ ท่อที่เพิ่นสิไปอบเสานะคะ ตรงเสาอบขึ้นจากน้อยเนาะค่ะเนาะ เสานี่นะคะ
ทำไร
นี่เลย บ้านของสองสาว สีสวยสดใสนะคะแม่แม่จ๋าสีเขียวนะคะ แม่นุชบอกว่าสีเขียวเหนียวซับวัสันวะ นี่ หลังคานะคะ หลังคาบ้านของเจนะคะบ้านของเจใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะแม่แม่จ๋าใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ แม่เอ๋บอกว่าหลังคาอยากได้สีเขียวธรรมชาติพูดเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะเนาะ มื้อนี้นี่สองสาวมานะคะแม่แม่จ๋าฝากไว้น้ำอ่าบ่าวผู้ชายนะคะ ฝากไว้น้ำบ่าวผู้ชาย นะคะให้พ่อปู่เบิ่งไห้นะคะ ให้พ่อปู่เบิ่งไห้เนาะค่ะเนาะ นี่สองสาวมาแอบชแวบเลเลบ้านนะคะ เลเลบ้านของสองสาว กลับมาก็สิได้อยู่โฮมแล้วจ้า แม่แม่จ๋า ขอขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อที่เมตตานะคะ อ่าเติมคะแนนมานะคะซอย คะแนนมานะคะถ้าบ่มีแม่แม่นะคะสองสาวกับบ่มีมือนี้นะคะบ่มีบ้านบ่มีโฮมในมือนี้นะคะเนาะขอขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆความเมตตาที่มีให้แก่คำแพงละอองดาว นะคะแม่แม่จ๋า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ
นะคะ
บ้านของสองสาวนะคะ
<laughs> ดีใจไหมคะแนนนี่
ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ให้แม่ๆทุกท่านได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าละล้านเท่าเลยเด้อค่ะแม่ๆจ๋า
สาธุนะคะ ขอให้แม่ๆนะคะ ได้กลับคืนร้อยเท่าล้านเท่านะคะ แม่ๆจะ ขอ <laughs> คุณตาอาบน้ำนะคะนะคุณตาอาบน้ำแม่คอนก็เพิ่งมาหอนได้อัปเดตนะคะ เพิ่นกำลังใจของแน่นี่คุณแล้วคุณ
อันนี้ผู้คุมงาน เป็นจังไหนนะคะ
<laughs>
สร้างพานบ่คะ
มาอัปเดตให้แม่ๆได้เบิ้งนะคะเนาะเดี๋ยวสิคำก่อน รีบตรงดิ่งมาเลยนะคะ นี่ สระน้ำ
คำแดงเพนผ่านสิไปจับปลาปลาขอนทางคุณมาลงสาแล้ว
สิได้ใช้ น้ำน้ำบกแล้ว น้ำบกสิหลายเติบแล้วนะคะเนาะน้ำบกสิหลายเติบแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะของบ้านของสองสาวก็สิเย็นๆแหน่เฮาบ่มีห่มใหม่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่าหน้าร้อนก็สิร้อนๆแหน่ร้อนแหน่บ่มีห่ม บ่มีห่มใหม่ใหญ่ อยู่พุ่นอยู่อั่น บ้านตะกลางเนาะค่ะเนาะอยู่ศูนย์โคดโอ้ยอยู่ใต้ห่มไม้เย็นเย็นแม่ๆจ้าอันนี้ก็สิโล่งๆนะคะยามมื้อแลงจั่งซี้ก็สิโล่งเย็นแน่นะคะยามกลางเว็นแน่ก็อ่าสิร้อนแน่เนาะค่ะเนาะมีแดดอ่าแดดยามนี้เพิ่นก็สิสีอวยๆแน่จักหน่อยนะคะสีอวยๆแน่จักหน่อย นี่ค่ะ เอ๊บรรยากาศตอนเย็นๆกับบ้านสองสาว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะแม่แม่
เจ๊คำแพงละอองดาวพุ่นลูกเพิ่น
เพิ่นจิอันไปจับปลาขอนน้ำพกคอนค่ะ
พอค่อนพาไปเบิ่งปลาขอน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สองตัวลอยค่ะสองตัวลอยคำแดงคำลาย
สองตัวหาทิปเลยค่ะแม่แม่ค่ะ พร้อมส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ
สองตัวห้าสิบบ่
สองตัวหาซิปจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มันจบอืมอืมอืม
อีดื้อแห้ง ไป
นะคะ
ออกมา เดี๋ยวรถสิชน
พูนพอคอนผับ พอคอนผับไปหาปลาขอนมาปล่อย ตะมุบตะมิบอยู่พูนนะคะ <laughs> นี่เพิ่นก็ อ่า เกี่ยวเข่าแล้วนะคะเกี่ยวเข่าแล้วน้ำมาหลายช่วงวังหนึ่งปลาก็หลายอยู่เด้อจ้าแม่จ้ายามมื้อเช้าปลาก็สิบืนมาคำแดงกับคำไล่ก็สิได้ปลาดุกนะคะปลาดุกไป ขับไปให้แน่นี่ อยู่หน้าเต็นท์แน่นี่เลย นี่นะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงของบ้านสองสาวเรียนเชิญนะคะแม่แม่ท่านไหนนะคะแวะผ่านไปผ่านมานะคะอยู่แถวนี้นะคะแวะที่บ้านหนองบัวเงินหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะคะแม่แม่จ๋ามาหาสองสาวใดนะคะหลังคาสีเขียวเขียวสันว่าบ้านสร้างหลังคาสีเขียวเขียวเข้ามานะคะเข้ามาแวะเข้ามาถามหา ขับรถมาก็สิเห็นเลยนะคะ โดดเด่นนะคะโดดเด่นพูน เจ๊บ่ทันอยากกลับบ้านเลยนะคะเจ๊คำแพงยังบ่ทันได้กลับบ้านยังบ่ทันได้อยากกลับบ้านเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นสิสิ้นเดือนพุ่นบ่จังสิได้กลับเนาะค่ะเนาะสิ้นเดือนพุ่นละวะนะคะ นี่นะคะ ช่างยังเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คงสิบ่ฮ้อนเท่ามื้อวานละมั้ง อยู่นี่นะคะก็สิมีลมแน่เนาะค่ะเนาะ เอาดินไปเฮ็ดหลุมคุณตาว่า นั่นปฏิบัติการนะคะ
ผมจะปักขอน
เฮ็ดหลุมป่าลมว่อยๆปลากะสิบืนใส่หลุม
มันคักได้คุณตา
อย่าโตนน้ำเด้อตา น้ำลึกอยู่ นั่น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 อย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำ <laughs> คุณ
นี่มันต้องลองฝีมือคุณตาเลยแม่จ๋า
คุณตาเอาดินไปเฮ็ดหลุมนะคะเนาะปลาขอน
กล้วยให้เอา
ไปเฮ็ดหลุมไว้
เอาอันคนฝากมาให้ป่า
นี่นะคะ กล้วย กล้วยสุกงอมนะคะ กล้วยสุกงอม ตาเฮ็ดกล้วยตากพะนะกล้วยตากอีหลีเด้อแม่จ้ากล้วยตากจริงๆนะคะเออกล้วยตากของแท้นะคะฝีมือตาแก้วนะคะฝีมือคุณตาแก้วนะ
ไปนั่งดูขับดูคอเอาน้ำรุด
นี่ อันนี้คือกล้วยตากฝีมือคุณตานะคะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วพูนคุณตาไปแล้ว ไปเฮ็ดหลุมนะคะ ไปเฮ็ดหลุม ได้แล้วคุณไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่จ๋า <laughs> มีแซวกันนะคะ อย่าลงไปว่าซั่นพูนคุณตาไปเฮ็ดหลุม ไปเฮ็ดหลุมให้ปลาบืนเนาะค่ะเนาะปลาบืน
มันลงไปหรอบ่
เข้าไปเบิ่งคุณตากัน เรามาดูคุณตากันนะคะแม่แม่จ๋าคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาทำอะไรคะ
บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหลุมแอ่วปลา
บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าหลุมแอวป่าตาว่า ตาเฮ็ดหลุม
ปลาหลายบ่
หลาย
แทนที่เพิ่นสิเฮ็ดก่อนจั่งค่อยไปอาบน้ำเพิ่นอาบน้ำมาแล้วจั่งค่อยมา
อาบน้ำแล้วมันเลยจังมาเล่นตม
<laughs>
นี่นะคะเนาะนี่เอาโคนนี่
อันนี้โคนโคนสระเรานะคะ
ขุด ขุดหลุมแล้วแม่นบ่ตาขุดหลุมแล้วก็เอาโคนใส่แม่นบ่ตา
แม่น
นี่แล้วก็สิเอาโคนท่านะคะ เอาโคนท่าหลุมเนาะค่ะเนาะนี่
แน่ๆๆ
แน่แน่แน่น้ำน้ำน้ำ <laughs> แต่ก่อนนะคะ คุณตาพาแม่ควานพาไป ไปเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนอุ้ยปลาดุกหน้าแซ่บแซ่บปิ้งจั่งซี้หอมเนาะค่ะ หอมหอมเหลืองอุยหุยอยู่
คำลายบ่หูเลยนี่
คำไรบ่หูแม่นบ่
คันคำลายหูคำลายมาซอยพ่อใหญ่แล้ว แนวอีหยังบ่ย่านน้ำเนาะ นี่นั่นนั่นนั่น
คุณตาสิเริ่มแล้วนะคะหม้องนี้เพิ่นก็ลงไถแล้วน้ำก็มาลงหม้องนี้แล้วเนาะค่ะเนาะกับลงทีแม่ควานผ้าเนาะค่ะอ่าแม่ควานผ้าถมทีลัดน้ำแล้วน้ำก็สิลงมานี่แห้งพื้นนะ
บอนบอนอยู่นั่นนี่หยังก็
อันนี้คือหลังคานะคะ
อุ๊ยมามาแนมอยู่เพียงคอยเห็นหลังคาเจ้าของ
นี่ มาแนมอยู่พี่ก็เห็นหลังคาเจ้าของนะคะแม่แม่จ๋าอันนี้คือหลังคาของเจ๊นี่คือบ้านของเจ๊นะคะแม่แม่จ๋า สีสวยสดใสนะคะนะสีสวย ว้าวสีธรรมชาตินะคะ นี่บ้านของเจเฮา นะคะ แม่ควันก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะที่ เติมคะแนนนะคะ ให้ทั้ง สนับสนุนผลไม้นะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะแม่จ๋า คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้ได้ดังใจหวังที่นึกคิดเด้อค่ะเด้อให้ได้ลาภได้โชคได้ลาภหลั่งไหลเทมานะคะ คลิปนี้นะคะแม่ค่อนขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่แม่จ๋านะคะนอนเดี๋ยวสิไปให้กำลังใจคุณตานะคะ <laughs> คุณตาไปเฮ็ดหลุมใส่ป่านะคะนะเจอกันคลิปหน้านะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแนนนี่ แนนนี่สวัสดีค่ะ
มันก็ตาคุณตา
ปึ๊บคุณตาหล่อป่า